หลังจากที่เก็บตัวเงียบนะครับท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับกับกรณีที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งมิสแกรนด์ราชบุรี 2026 นะครับล่าสุดนะครับน้องนับดาวนะครับอดีตมิสแกรนด์คนดังเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับโดยมีข้อความว่าโมโหแล้วเงียบคือวุฒิภาวะทางอารมณ์ถูกนินทาแล้วนิ่งเฉยคือความเข้มแข็งทางจิตใจโดนตำหนิแล้วยังมีอารมณ์ขันคือมุมมองทัศนคติด้านบวกเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ก็เปลี่ยนใจตัวเองเรื่องบางเรื่องที่มันผ่านมานานแล้วเราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟังว่ามันถูกหรือมันผิดใครทำอะไรย่อมรู้ตัวดีไม่มีใครรู้กว่าตัวเราหรอกเหตุผลหรือความจริงมันใช้กับโลกโซเชียลไม่ได้ต่อให้เราพูดความจริงเป็นร้อยคนที่มองเราผิดเราก็ผิดอยู่ดีเราเอาเวลามาทำงานหาเงินดีกว่าแค่ใจเราไม่อคติกับใครเราก็ไม่เป็นทุกข์แล้วความจริงเป็นสิ่งไม่ตายใครจะด่าจะเกลียดก็ปล่อยเขาไปเพราะเขาไม่ได้มาช่วยทำงานหาเงินทั้งนี้หนูขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจหนูขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่เข้าใจและคอยอยู่เคียงข้างกันขอเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองขอบคุณสถานการณ์ที่ทำให้ดาวโตขึ้นขอบคุณคำสั่งสอนขอบคุณประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้หนูได้เรียนรู้อะไรอีกมากมายดาวจะถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นบทเรียนราคาแพงขอให้ทุกคนให้โอกาสหนูด้วยนะคะและหลังจากที่เกิดกระแสแรงไปช่วงนั้นนะครับน้องนับดาวเนี่ยก็หายไปพักใหญ่เลยนะครับปิดโลกโซเชียลไปเลยจ้าแต่ถ้าเกิดมองในมุมหนึ่งนะครับที่น้องไม่ออกมาตอบโต้หรืออะไรเพิ่มเติมมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าคนที่เป็นประเด็นแล้วยิ่งออกมาเคลื่อนไหวมันก็จะทำให้ยิ่งประเด็นมันแรงขึ้นอีกเพราะมันจะมีหลายคนที่แบบว่าไปขุดน้องขุดอะไรขุดประเด็นนู้นประเด็นนี้ขุดหลายเรื่องแล้วยังมีอีกฝั่งหนึ่งก็จะออกมาเล่นน้องหรือตอบโต้อีกบางครั้งเนี่ยการหยุดหรือไม่ตอบโต้นะครับหลายคนก็มองว่าเอ๊ะไม่ออกมาพิสูจน์ตัวเองหรือว่าไม่ได้เป็นจริงหรืออะไรอันนี้ก็แปลว่ายอมรับว่าจริงนะสินะครับยิ่งถ้าเกิดเรามองเป็นกลางถ้าเกิดน้องออกมาถ้าคนไม่เชื่อเขาก็จะพยายามขุดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยเอาจริงๆคนที่เสียหายหนักเข้ามาอีกหรือไม่จบเลยก็ต้องเป็นน้องนับดาวนั่นแหละครับที่ต้องเจอดราม่าแบบไม่หยุดต่อไปนี้นะครับก็ตั้งใจทำงานนะครับหาช่องทางในการทำงานของตัวเองนะครับส่วนในเรื่องที่มันเกิดขึ้นแอดไม่ค่อยได้ตามแบบสนิทเท่าไหร่นะว่าเรื่องนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรอีกหรือเปล่าหรือว่าบางเรื่องอาจจะมีการคุยกันแบบลับๆสำหรับคนที่รู้กันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้น้องนับดาวนะครับในการทำงานและการใช้ชีวิตด้วยละกันครับมากันต่อที่1ข่าวนะครับทำให้แฟนๆเนี่ยได้ยิ้มกันอีกแล้วนะครับสำหรับพระเอกหนุ่มนะครับตุ้ยธีรภัทร์ รุ่นใหญ่แล้วนะครับล่าสุดได้โพสต์ภาพตัวเองลงบนอินสตาแกรมนะครับซึ่งเป็นภาพที่หนุ่มตุ้ยโพสต์นะครับทำมาจาก AI นะครับแต่งรูปตัวเองเนี่ยให้แบบเป็นสไตล์ออปป้านะครับพร้อมกับแคปชั่นว่าเกาหลีเกาใจบอกใช่เธอพร้อมกับอิมูจิขำน้ำตาไหลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกในตาคมนะครับพิ้งกี้สาวิกานะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าหลังจากนั้นนะครับสาวพิ้งกี้เนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะเป็นรูปอิมูจิหัวใจสีชมพูซึ่งในขณะเดียวกันนะครับใน IG ของพิ้งกี้เนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับโดยโพสต์ภาพกลางหิมะนะครับที่ตกแต่งใช้ AI เช่นกันนะครับพร้อมกับแคปชั่นว่าเกาหลีเกาใจและก็ใส่อิมูจินะครับแล้วก็มีตุ๊กตาหิมะก่อนที่หนุ่มตุ้ยโอ้โหมาเหมือนกันเลยเนาะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเป็นอิมูจิหัวใจสีชมพูเช่นกัน ทำไมตรงกันอย่างนี้ล่ะเอาละครับก็ถือว่าทำให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกันไปนะครับนานๆจะออกมาโพสต์รูปกันนะคู่นี้และที่สำคัญเนี่ยโพสต์รูปในลักษณะที่คล้ายกันเลยและก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันมากลักษณะเหมือนว่าคนสองคนน่ะได้ไปเที่ยวหิมะด้วยกันได้ไปเที่ยวแบบอยู่ในสถานที่เดียวกันน่ะแล้วก็คอมเมนต์ก็เหมือนว่าเป็นการคอมเมนต์ตอบโต้ความในใจความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห จะให้ฉันคิดไปในเรื่องอื่นได้ยังไงจ๊ะ